กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้คือ ยันต์ของศาลเจ้าพ่อเสือโคราชจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็น ยันต์รุ่นเก่านะครับ ก็อายุประมาณ 30 เกือบ 40 ปีนะครับ ก็ที่นำมาให้ทุกท่านดูเนี่ยก็คือ เป็นยันต์รุ่นดั้งเดิม ซึ่งถ้าในณปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราไปศาลเจ้าพ่อเสือนครราชสีมาเนี่ย ยันต์รุ่นนี้ ลักษณะแบบนี้จะไม่มีแล้วนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะเป็นด้วย สภาพ การที่มันเปลี่ยนไปแล้วก็วัตถุต่างๆที่มันหามาทำมา ไม่ได้เหมือนลักษณะนี้แล้วก็จะเป็นยันต์รุ่นใหม่มา แต่ด้วย พลังของ ท่าน อากงท่านก็ยังเข้มขลังเหมือนเดิมนะครับ ผมคิดว่ายันรุ่นนี้ค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็หาไม่มีแล้วก็เลยนำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นของญาติก็เลยยืมกันมา นำเสนอนะครับ ด้วย อักขระของยัน นะครับ ด้านบนแล้วก็รูปเสือที่ค่อนข้างคมชัด แล้วก็ตามลงมาด้วยยัน8ทิศนะครับ เป็นอะไรที่เป็นสิ่งมงคลนะครับ ยันสามเหลี่ยมนี้ส่วนมากก็ อาจจะเรียกว่ายันสามเหลี่ยมหรือยันธงก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ก็การใช้งานนะครับ ก็ ส่วนมากก็ ถ้าเป็นยันลักษณะนี้ก็จะไปติดที่ กระจกมองท้ายของรถยนต์นะครับ ให้ ท่านเจ้าพ่อเสืออากงช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย แล้วก็ ให้การเดินทางประสบแต่สวัสดิภาพ นะครับ จริงๆแล้วจะมีเนี่ยเป็นเชือกนะครับ แต่ว่า เก่าไปตามกาลเวลานะครับ ลักษณะยันก็จะเป็นลักษณะนี้ เป็นเนื้อผ้าล่มครับ ผ้าล่ม แล้วก็จะมีริ้วของ เชือก ไนล่อนนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ นี่ครับเสือ นี่เป็นยันสามเหลี่ยมก็จะมียันเป็นยันที่อัดกรอบใส่ บูชาขึ้นหิ้ง แล้วก็มีธง5ทิศประกอบ การบูชาก็ คืออาจจะต้องประกอบกับธง5ทิศสำหรับตั้งบูชาที่บ้านที่ขึ้นหิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ ทางศาลเจ้าเขาก็เดี๋ยวจะแนะนำนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อที่ ศาลเจ้าพ่อเสือนครราชสีมา ศาลเจ้าพ่อเสือโคราชนะครับ แก้ฮวงจุ้ยที่ไม่ดีนะครับ ได้ นะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็นำมาให้ดู ไม่รู้ว่าถ้าส่องนี่เราจะเห็นอะไรเพิ่มเติมไหม เดี๋ยวลองดู นะครับ นี้ส่องที่ตัวเสือนะครับ เนื้องานก็โอ้โห ผ่านมา 30-40 ปีแล้วครับ นะครับเส้น เนื้อสีก็ยังชัดเจน มีความละเอียดอยู่นะครับ ในการลงสี นะครับตัวเสือนะครับ นี้ ถัดลงมาก็เป็น ยันแปดทิศนะครับ ก็จะเห็นกันบ่อยๆนะครับ ยันนี้ทรงอานุภาพมากนะครับ แก้ฮวงจุ้ย ที่มันไม่ดีให้กลับร้ายกลายเป็นดีได้นะครับ ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับนำมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับวัตถุมงคลของโคราชอีกหนึ่งรุ่น ชื่นชอบอย่างไรก็ฝาก Subscribe ติดตามช่องนี้ก็จะมีสิ่งดีๆมานำเสนอกันนะครับ ก็ขอให้พลังของ อากงเจ้าพ่อเสือก็ช่วยคุ้มครองทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ